สวัสดีสวัสดีพี่น้อง ลูกหลับพี่น้องฮะก็หลับ เย็นเย็นอยู่นี่นะ เย็นเบิ่งดู ลมพัดผมเพิ่น สิบโมงครึ่งนะ ล้างแต่หึงนั่นแหละ เซ็ต ล้างแต่หึงแล้วแม่ฮะก็จับคลิป อืม ข้างใส่ไฟหม้อนะให้มันแห้งเลยแม่สิเอาน้ำใส่สิลวกมาม่าให้ อย่าถูใส่สูงหลาย ข้างก็ใส่ไฟนะ
อันนี้
อืม ไปล้างมือให้มันเกลี้ยงๆแน่
ถ้าที่เองเฮา
เฮ็ดเองบ่เออมามาสิถ่ายคลิปให้ อย่าพาอย่าเอาน้ำกินพี่ได้ใส่นะ มาพี่แม่บอก มาพี่แม่บอกมาพี่ เออล้างมือ เฮ้อันน่ะพี่น้องสิขังไก่ยังบ่ได้ขัง พังสิบอก เวลาล้างหม้อมาใหม่ๆ ตัวนี้มันเป็นน้ำใสเนาะ สิเฮ็ดหยังก็ตามอีร้อยต้อง
อันนั้นตีนไก่จ้ะ
บ่พาว ให้น้ำในหม้อนี่มันแห้งคักๆก่อน มาพี่แม่บอก
เขาจีไว้ตอนเด็ก ตอนแล้ว
โอ้
เขาจีแต่เขาจี
นี่ อย่าพาวใส่ นี่นี่นี่ให้น้ำในหม้อนี่มันแห้งคักๆก่อนให้น้ำใส่นี่มันแห้งคักๆก่อน
อืม
มันเป็นน้ำใสอันนี้นะเราต้องให้มันแห้งคักๆมันขี้เดียด
อืม
นี่มันแห้งแล้วแล้วเอาน้ำกินลงมานี่ ลงอีก พอพอพอ เออพอ มาม่าห่อเดียวอีลอยบ่มักกินน้ำมัน
เขาหนาที่นอนนะจ๊ะ
เอาลงอีกหน่อยหนึ่ง พอแล้วเออพอแล้วไปเอาไปไว้จอกนะ
เขาต้มน้ำจิ้มนะจ๊ะ เขาหนาที่นอนนะจ๊ะ
มามัดผมใหม่มาซ้ำๆหมอห่อนมา นี่งามเลยสบายดีป่าลุงและคือยังบ่สบายดีป่าลุง
จะต้องติดตาดีจะต้องติดตาตาดีตาลุง
เอาบ่วงมาพร้อม
ตาตาดีตาลุง ตัวนี้ในโลก
เออเอาตัวใหญ่ก็ได้แกะซองมาม่านะ
นั่นนี่
อย่าปงลงหันตีจองนะ มันเปื้อนนะจับขึ้นมา
คือหัน
ไพ่สิดึงแบบนั้นเออเออหันดีเอา จับลง จีกออกอีกมันบ่กว้างนะจีกออกอีก อืมอืม ไปเอาโขตรงยับเข้าไป ถิ่มลง เดี๋ยวปงลงดีๆปงลงดีๆเพื่อจะถิ่มลง เออ จับออกอัน อันนั้นมันนะ
นี่นะ
จับเครื่องปรุงมันออกแล้วเอาไปถอกลงตัวมันหมุนนะ ไปถอกลงตัวมันหมุนในถุงมันในซองมันนะไปถอกลงหม้อโอ้ยลูกพี่บ้า <laughs> ไปสิไปถอกถิ่มถอกลงมันเบิด อืม เอา เอาจองนี่แย่ๆออก
นี่นี่นี่ใจ
เห็ดแห้งๆนี่นี่ ปีนขึ้น ปีนขึ้นนี่ นี่ ปีนขึ้นปีนลง อืม มันบ่ปีนซ้ำนะ น้ำน้อยโพดบ่จัก น้ำน้อยโพดบ่จัก
นอนโตนะ
ไปเอาน้ำมาใส่อีกไปหน่อยหนึ่งไป อืมป้าแบบนั้นแล้ว เริ่มเลยพี่น้อง
อามาจะหนีเตะเด้อ
เออตัวนั้นก็ได้
ยังอยู่เนาะ
เออหน่อยหนึ่ง พอแล้วอืมพอพอดีแล้วซ้ำนะ ทุบไข่ลง
ฮะ
ทุบไข่ลง
เตะนี่ใจ
ทุบไข่ลงใส่มานี่ทุบบ่เป็นบ่ไข่นะ จับกล้องไหมสิบอก อย่าเห็นนั้น ป้าบ่ลงบ่ค้นไข่นะ แกะเครื่องปรุงมันใส่
แกจะหนีกันเด้อ
เออเออบ่ใส่ตัวนี้ก่อนนี่ อีแล้วก็เฮ็ดให้มันลงไปเบื้องเดียวกันก่อนนี่ แล้วก็จีกจีก ไปไปตรงไปตรงใส่หม้อไปตรงใส่หม้อมันสิเหีย จีก จีกออกให้มันสุด จีกออกให้มันสุด คอยแน่ คอยแน่จีกออกให้มันสุดแม่บอกว่า เอาลงต่ำๆแน่
เขาตามเลย
อืม
เออ
เมื่อใดเอาตัวนี้มานี่
นู้จะเหตุ
ไข่เอาไข่มันติดหม้อแล้วนี่
ฮะ
เอาจิก จิกเป็นบ่ ไผสิไปจิกทางขวง เอาเขาให้มันถือกลางหม้อพุติแหละ อ่ะพอแล้วทิม ทิมกับทิมมันเป็น คนเอาน้ำขึ้นมาใส่ปงปงปง ปงได้บ่ได้บ่ปงนะมามามาสิลวกหัวมา โอ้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 เอาปงลงมาพี่ปงลงมาพี่ไว้ไว้เอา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 
อาจารย์อาจารย์นะตอนนี้ตัวฮะ
จับ จับด้ามหมอนะไว้ บ่ให้มันปิ่นนี่ จับไว้นี่ด้ามหมอนี่จับไว้ให้มันปิ่นบ่ให้มันปิ่นเบื้องหนึ่งแล้วเอาน้ำมาล้างเครื่องปรุงแล้วลงมา อืม เครื่องปรุงมันก็สุกแล้วแหละ ไปเอาจานมาบัดนี้ ไปเอาเองบ่ต้องใส่เอาจานเอาถ้วยใส่ถ้วยตีใส่จานมันสิได้บ่
ตัวเอาน้ำน้ำตา
บ่เอาน้ำมันก็สุดนัวอยู่ในน้ำมันหันแล้วจับ พังไม่บอกเออเออ อืมได้กินบ่ ได้กินบ่ ค่าส่งก็พอค่าส่ง
น้อย
น้ำมันก็เอาถอกลงน้ำมันนะ
น้อย น้ำน้ำ
มันนัวในน้ำมันนั่นแหละเอาลงน้ำนะน้ำไข่ยังก็อยู่ในหันภาษีบ่เอา ถอกลงน้ำมันนะ ถอกลงเบิดน่ะนะลูกโอ้ย
น้ำตัวไหนจิ้มน้ำ
น้ำมันนัวกระดอนะมีแต่ไข่มีแต่อันนั้นนะ คอย ตักก็คอยปรุงลงอือ เออ ถอกลง
ตัวยังบ่
อืมถอกลงโลดจับหม้อเทียงๆแล้วถอกลง
ข้าวนอนน้ำห้อง
อืมพอหม้ออะไรไปข้างใส่เตาผู้ ใส่เตาตัวบ่มีไฟผู้หม้อนะ พอพอ
มันจะกินเด้อ
เอาเห็ดไปแล้วบัดนี้เอา
อืมอืม
เอายับมาโอ้ย เหียทิมโอ้ยอีปื้อก็ออกย่อไปผู้หมอนะสั่นแล้วออกไปแช่ไว้ เอาไว้จะเอามากิน เอาพอแล้ว โอ้ย เตาผู้ยังว่า ใครระบบกลหมอบไดิดำนะ ย่อมาเอง
เอาตัว
โอ้เฮีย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  พังไม่บอก เห็ดแล้วนะมันเฮียนะเอาไม่พ่อยไปปัดก่อนนี่เผื่อมันเย็นนี่ เอาพอไปปัดบ่มันเฮียนะ
เขาจะเขาจะมาแล้วจะ
เออ
ตัดไปเลย
ไป
เดิม
เสือน้องกะ หกเนี่ยพี่น้องแม่วันเมียน
เดิม
ปัดดีๆ ไม่พ่อย ปัดก็เอาบอดมานะปัดปัดเหือนก็ไปก็อย่าทูแห้งแล้วมันเปื้อนนะนะ
เดิ
เก็บซองมาม่านะก่อนนะ ซองมาม่ากับซองเครื่องปรุงมันนะ
ต่อ
ไว้ไว้มันสิยามเคยนะ เฮ็ดแล้วเลยไปเก็บก่อนมาม่าบ่ทันได้เย็นนะ ไปไปเก็บยัดใส่ซองมาม่าแล้วมาถิ่มใส่ขยะพี่ เครื่องปรุงมันนะ เก็บซองซองเครื่องปรุงนะเก็บใส่ซองมาม่านะยัดใส่ซองมาม่านะ ยัดใส่ซองเปล่ามันนะ เออ จื้อไว้ปะนี่นะ
อันนี้นี่นี่
กินมันนี่นะ กินให้ป้าลุงเบิ่ง
อืม
บ่วงมือลิงกับเบิด
ตัวนี้เรียนเด็ด
เมื่อไรแม่จังซื้ออีกบัดแม่ได้ไปปักซองแม่จัง มีเงินก่อนจังสิซื้อมาจากศพหนึ่งจากโลหนึ่ง
ตัวตัวนั่นเล่นนี่ตัวนั่นเล่นนี่
เป่า
ตัวน้ำน้ำติดตัว
กินกับข้าวเด้อ สอนลูกพี่น้อง ให้นางเฮ็ดกินเองซอยเหลือตัวเองได้ หาเรื่องเทื่อกับเขากับบัดบัดอยากให้ป้อนก็ให้ให้ป้อนเทื่อกับบัดบ่อยากกินเองก็ เก่งแล้วใหญ่แล้วเฮ็ดกินเองก็ได้ลวกมาม่าเองก็เป็น
ตัวละตะ
บ่ต้อง มา ไม่ แม่เคยบอกแหละ
อันที่เราจิ้มเต่านะจุดต้นตัวละตะ
บ่ต้องไปเว้ากับคนอื่นคนอื่นอยากเฮ็ดได้ก็ตาม เฮ็ดกินดีๆ
ต่อ
ไผเว้าบ่ฟังความพ่อความแม่ความป้าความลุงกะ ผีเป่าสิกินตับไผเว้าบ่ฟังความ
อันเดียวจะเจือนะ
อืม ส้มกับผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อให้ก็เบิดพี่น้องเอ้ย ลูกหลานเอาไปกิน ไปกินแล้วก็ไปถิ่ม บ่เก็บมา ถิ่มเทื่อเล็กเทื่อน้อยแล้วก็เบิดเอาซื่อๆ
อืมน้ำจุดตะน่าเจ๊
ยังดังไฟบ่ทันเป็น เดี๋ยวใหญ่กว่านี้ก่อนมาจังสอนดังไฟ ดังไฟแล้วก็นึ่งข้าวแล้วเจ้าหน่อยนี่ หากะสี่ปีปลาย เจ้าหน่อยนี่ก็หาปีหกปีนี่ก็นึ่งข้าวดำนึ่งข้าวนึ่งน้ำได้แหละ
จิตตามเอื้อยเติมเอื้อยตามแหละ
อืม ปีหน้านี่ไปโรงเรียนอีหลีและปีหน้านี่แม่พาน้องไปส่ง
ที่หน้าเจ้าโนตามและเฮานี่
เขายังฮอดมสาม
เรียนนั่นแหละ
เอาอนุบาลกับปหนึ่งให้มันรอดก่อน ทีละขั้นตอน อืม ฝากเบิ่งฝากส้มเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ พูนอดทน เดี๋ยวบัดแล้วอีนี่มีอีน้อยนี่ใหญ่ขึ้นมาอีก จังให้เอื้อยมันสอนต่อบัดนี้ก็สอนเอื้อยมันแล้วเอื้อยมันก็สอนน้อง ฝากซ่องให้แม่แหน่ บอกป้าลุงดูป้าลุงเอ้ยฝากเบิ่งฝากส้มให้แม่แหน่เด้อ
ตาลุงเอ้ยตาต้มตาให้แน่แน่เด้อ
ฝากซ่องแหน่เด้อ
ตาต้มแน่เด้อ
ให้วิวปังๆ
ให้รู้ตำตำ น้ำน้ำตัวตัว เกิดน้ำ
พอๆกันคลิปใหม่พี่น้อง เป็นตาแซ่บอีหลีมันกิน
อืม